ถามว่าผมทนได้ไหมผมทนได้แต่ว่าผมต้องทนในรูปแบบของตัวเอง บอกสิว่าบอกกับเจ้าของมาแม่นเกิดยังขึ้นข่อยอยู่นี่คือเก่า เพราะว่าข่อยสั่งอยู่นี่ข่อยสั่งให้ด้วยแม่ข่อยอยู่แต่มันเกิดปัญหาย้อน คนที่สามเข้ามา แบบนี้แล้วก็บ่ยอมบ่ยอมออกไปจากเทือ มาเหยียบศักดิ์ศรีข่อยอยู่นี่ อยู่สุมือสุเวียนปล่อยเหยียบข่อยอยู่นี่ เห็นบ่ล่ะ คนที่สามยังอยู่นี่อยู่ยัง หยาบคือสนนองอยู่ ข่อยจงไว้หยังข่อยบ่จง ข่อยจงอยู่แต่ข่อยจงข่อยจงใจอย่าคว้างไว้อยู่แต่ว่า พอ พอคิดไปคิดมาเฮ้ยเรา เราก็มีศักดิ์ศรีอยู่นะพูดถึงว่าเราก็มีศักดิ์ศรีเราเป็นคนที่ไม่มีสกุลลุนชาติหรือเป็นคนที่แบบว่าโอ้ซื้อไข่กับแวนคน ดีอีหยังแต่ว่าข่อยก็มีศักดิ์ศรีเนี่ยตัวของข่อยเองมา เราต้องปกป้องในศักดิ์ศรีในเมื่อผู้ชายลูกผู้ชายด้วยกันคุณ คุณเลือกที่จะ คือมันกับแมนยูฉันบอกว่าพวกเธอสามารถอันนี้ได้แต่ว่าจิตใต้สำนึกของคนเรามันก็ต้องสำนึกปะใช่ไหม จิตใต้สำนึกของคนเรามันก็ต้อง รู้สิว่า เราทำอะไรได้บ้าง เราต้องถอยหรือเปล่าคุณรู้อยู่ว่าจ๋า มันเป็นไร คุณรู้อยู่ว่า คุณรู้อยู่ว่าคุณอยู่ไปแล้วทำให้ครอบครัวเขามีปัญหาเนี่ยถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายจริงคุณต้องถอยนะจ๊ะ จงฟังฉันไว้ถ้าลูกผู้ชายจริงต้องถอยแต่อันนี้ยังหยาบยังมึนอยู่อยู่ ตกงานไม่ตายหรอกไม่แต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกคือว่า มัน มันเหยียบย่ำความศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย มันเหยียบย่ำความศักดิ์เป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย คือข่อยจะมาบอก <coughs> ข่อยจะมาบอกอยู่นี่คือข่อยจะมาใส่ร้ายคนมาไหนถ้าข่อยไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐาน ไม่มีข้อมูลไม่สามารถพูดได้ เข้าใจบ่ จอบไปแล้วจ้าสองเดือนจ้าจอบมาสองเดือนแล้วจ้า จอบมาสองเดือนแล้วจ้า ไม่สามารถพูดลอยลมได้ฉันมีหลักฐาน ฉันมีหลักฐานทุกอย่าง หลักฐานคืออย่างฉันบอกมาใส่แต่ว่ามือนึงฉันจะใส่ฉันจะใส่ถ้าคุณเคียวฉันใส่หลายคุณ มาคุยกันสิว่ามันมันเป็นเรื่องจริงแม่นบอ บักผู้ชายนะคอยบอกออกแต่มือแรกแล้วมันบอกออกมันบ่ยอมออก มันบ่ยอมมันบ่ยอมออกจากปิดบองนี้ไปออกจากวงจรนี้ไปให้เขากลับมาบอกกันได้มันกับบ่ได้ย้อนบักกันนี้มันยังอยู่อยู่ ย้อนบักกันนี้มันอยู่อยู่แต่ว่าบอกว่าข่อยนั่นโฟกัสลูกข่อยเป็นหลักไผสิเป็นยังก็เป็นไปแต่ว่าลูกข่อยอยู่หม่องนี้ลูกข่อยกำลังสิใหญ่ข่อยก็สิดูแลลูกข่อยเหมือนเดิม เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็ต้องเอาใจใส่มากขึ้นชีวิตคนเรามันเกิดขึ้นได้หมดทุกอย่างสิ่งที่เราคิดว่าเราจะไม่เป็นไม่เกิดมันก็เกิดแต่เราต้องยอมรับเขาต้องยอมรับมันพี่น้อง ถามเอาข้ามดีข้ามชอบก็มีน้ำกันมาหลายสางเรากันมาเยอะ ก็เป็นเรื่องปกติแต่มือหนึ่งมันอยู่จุดที่ว่า เพิ่นหรือเฮาอาจจะเป็นจุดที่ว่ามันหอดมันหอดสุดทางแต่สำหรับข่อยน่ะข่อยเต็มร้อยเบิดทุกอย่างข่อย บ่เคยมีแต่นิดเดียว นิดเดียวข่อยก็บ่มิ่นใจให้ผู้ใด นิดเดียวก็ไม่หมิ่นใจให้ใครเพราะอะไรเรารู้ว่าเออเราทำอะไรลงไปปุ๊บ มันหมายถึงเรารู้อยู่ไหมว่าเราทำอะไรลงไปแล้ว คำตอบเราเราอยู่ข้างหน้าไหมถ้าคุณยังทำอยู่คุณก็รับสิ่งที่คุณทำได้สิใช่ไหม แมนบอถ้าคุณทำลงไปแล้ว คุณทำลงไปในสิ่งที่คุณทำน่ะคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณรู้อยู่ว่า จิตใต้สำนึกคุณว่าเออคุณทำตรงนี้ไปคำตอบคุณจะได้อะไรกลับคืนมาคุณก็หูอยู่แมนบอแต่มือนี่ ฉันก็รู้ว่าฉันก็ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนเดียวเป็นคนดีมาโดนหลายมืออยู่ในฉันกระจอบตรงนี้ว่า มันยังสิคงหยาบเพื่อนต่อไปว่าโอ้หยาบว่ะ หยาบหยาบแบบที่สุดในโลกถ้าเป็นฉันนี่บอกโอ้ยฉันไม่เห็นไอ้เพื่อนแบบนี้ฉันฟาวออกฉันฟาวนี้ลวด แฮงเพื่อนเป็นอันนี้เฮาเฮาแฮงอันนี้ อาศัยเพื่อนเราเขาไม่ยังศีลบ่จะไม่พูดว่าใครจะไม่พูดว่าใครแต่ว่าเราก็ยังให้เกียรติ ให้เกียรติ แม่ของลูกอยู่ที่เราไม่พูดหมดทุกอย่าง เบาอยู่นี่ บ่ได้อยากเลิกกับเมียหรือบ่ได้อยากมาเบา ขายเมียหรืออย่างแต่เบาในความเป็นของถอยเพราะในมือหนึ่งไม่ช้าก็เร็วคนต้องรู้จะไปปิดให้มันยาวก็ไม่หรอกบ่อยมันแล้วก็แล้วไป แก้ไขกันไปที่หลังมันเกิดขึ้นแล้วรับได้ไหมแก้ได้ไหมหรือใจฉันแก้คนเดียวหรอสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำฉันแก้คนเดียวหรอ บางทีฉันก็ไม่ได้ทำฉันก็ต้องแก้จีบอ ไม่ว่าล่ะ คือใครจะบอกเขาเจ้าของว่าณเวลานี้ ฉันทำดีที่สุดแล้วฉันเข้มแข็งมามากฉันเจออะไรมาเยอะแล้วชีวิตฉันเจออะไรแต่แบบนี้ฉันก็เลยบอกเขาเจ้าของว่า ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังมีลูกอยู่ไม่มีใครเราก็ยังมีลูกอยู่ที่จะเอาไปแย่งคนที่เอาไปแย่งคือลูกเฮา ถ้าเอาไปแย่งคือลูกเฮา ไม่มีจิตใต้สำนึกของความเป็นลูกผู้ชาย ขนาดกูไม่ยันบุคลิกลูกผู้ชายกูยังหมาดแม่นกูมึงอีกลอยเถื่อกูบอกก่อน ถึงกูจะบอกเป๊ะเป๊ะเป๊ะแจ๊สิ กูเฮ็ดยังกูมาดแม่นกูมึงอีก กูบอกก่อนนะ คันที่บอกว่า ก็เป็นย้อนของคนของเจ้าของคือว่าของคนเจ้าของมึงก็หูอยู่ว่าเขาอันมีผัวอันมีอันผัวมีลูกสองคนมึงก็ยังสิมาเล่นสอยแล้วเขาตี ปาดิโท กูนั่งนี่ทนโทอยู่กูสร้างกูไปว่าปานนี้มึงเป็นผู้ใด มึงอย่าสิมาเฮ็ดกับกูปานนี้ หมายถึงว่าอันนี้บอกเขาบอกผู้ชายบ่ได้บอกบ่ได้บอกอัน แม่อันของลูกบ่ได้ว่าให้แม่ของลูกคือข่อยก็ให้เกียรติเล่าให้เกียรติสุดๆแต่ ในคำว่าให้เกียรติเราก็ต้องพูดในมุมของเรา ข่อยข่อยเป็นประสาทมันอยู่หลายมือแล้ว เป็นประสาทมันนี่เป็นสองเดือนแล้วข่อยประสาทข่อยกินไปญี่ปุ่นนี่ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังข่อยจอบแต่เมีย เป็นห่วงแต่เรา คนเขาหาเรากับเจ้าผู้ใดเนี่ยแม่นบ่ล่ะ คันข่อยเป็นเนี่ยข่อยจะบ่แปลกใจเลยเพราะข่อยอายุยังน้อย แม่นบ่ข่อยอายุยังน้อยอายุยังน้อยยังวัยรุ่นอยู่ ข่อยบ่สามารถมาเว้าให้เป็นร้อยๆล่มๆได้ให้หมู่เจ้าฟังดอก ถ้าข่อยเว้าร้อยๆล่มๆนี่บ่ ข่อยข้อขาด มือนี่คันข่อยเว้าตัวหมู่เจ้านี่ข่อยข้อขาด ข่อยบอกเลยคันข่อยตัวเจ้าใส่ร้ายคนมือนี่ ข่อยยังก็บ่เจริญข่อยบอกแค่นี้ว่าถ้าถ้าคนอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาพูดเท็จ พูดเท็จหรือพูดไม่จริง วันนี้ทำมาค้าขายไม่เจริญ แต่ถ้าข้าพเจ้าพูดจริงข้าพเจ้ารวยขึ้นกว่าเดิมอีกสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่า แมนบอ วันนี้ณเวลานี้ ข้าพเจ้าพูดจริง ก็เป็นความจริงแต่ถ้าอยากข้าพเจ้าพูดเท็จก็ขอให้ข้าพเจ้า ทำก็เอาตามที่ข้าพเจ้าเป็น แต่ข้าพเจ้าบอกเลยว่าข้าพเจ้าไม่เคยพูดเท็จต่อที่ไหนและหันไปที่ไหนก็ไม่รู้จะพึ่งพาใครได้ ในเวลานี้ตัวคนเดียวแล้วมีลูกอยู่ เขาเรียกเบื้องหน้าลูกกับพ่อได้อดพ่อได้การเขียวน้ำลูก คอยบอเซิร์นผู้ชายออกคอยมีสิทธิ์ไล่มันออกตั้งแต่มือแรกคุณ คอยมีสิทธิ์จัดการมันทุกอย่างแต่คอยไม่ทำเพราะว่าคอยก็รอว่า มันจะไปเองไหมหรือว่าหรือว่าคนหรือว่าคนของเจ้าขวางนี่ สีบอกมันไปบอ สีคิดน้ำบักกันนี่ตกง่ายเลยสีคิดน้ำเจ้าขวางรถสีคิดน้ำไข่รถขนาดรถ สีคิดน้ำไข่หรือคือบักน้ำบักน้ำรถ ภาษาตกงานซื้อ ภาษาตกงานซื้อมันบ่ไปเจ้าของตายดอก พี่ ลูกเต้าเราด่าคือเงี้ยนผี นั่งไปเหลียวมองอยู่ผี คือน้ำอยู่ผีบ่คือน้ำมันยังปานนั้นมัน โอ้ย ข่อยบอกแล้วว่าข่อยกับเป็นคนคนหนึ่งแหละข่อยกับเก็บกด อดกั้นคือกันละข่อยก็ได้ ย่ามข่อยบ้าข่อยก็บ้าอยู่ย่ามข่อยเป็นจริงข่อยเห็นข่อยเป็นเรื่องสีข่อยฮู้จักเบิดทุกอย่างเด้อข่อยบอกไว้ก่อนเห็นข่อยบ่ลองมองแม่นี่ข่อยก็ ทำมาค้าขายของข่อยสองมือมาจนว่ามีทุกอย่างซุมือนี่บุคลิกเป็นจังซี่แต่ทุกอย่างรู้จักหมด แม่สิโง่ บ้านโง่ขึ้นไม่โง่ไม่ไม่โง่วันโง่ขึ้นเก่งไปหน้าอยู่นะคนเรา เฮ็ดทุกอย่างสร้างเปลี่ยนทุกอย่างนี่เบื้องดูนี่เฮ็ดทุกอย่างสร้างเปลี่ยนทุกอย่างมานี่ เขาได้เฮ็ดไอ้ผู้ใดอยู่ก็เฮ็ดไอ้ก็ครอบครัวไอ้ลูกกับเมียอยู่ข่อยสิมาฆ่าเจ้าของตายที่อยู่ซื่อข่อยจะมาบอกแล้วร้อยล้มไอ้ ฆ่าเจ้าของตายที่บ่มีทางแต่ข่อยระบายตอนนี้ข่อยระบายบ่ข่อยอัดอั้นแห้ง อัดอั้นมาก ข่อยบ่จัดการไผข่อยบ่ใส่อารมณ์ข่อยบ่ใส่บารมีข่อยบ่ใส่อำนาจจัดการผู้ใดดอก ข่อยบ่ทำลายร่างกายข่อยบ่เฮ็ดอย่างนี้มันเป็นสิ่งข่อยที่อยากรู้ว่าความจิตใต้สำนึกของคนเรามันมีไหมมันมีหรือเปล่า คุณมี คุณก็มีแม่คุณอยู่นี่คุณก็มีครอบครัวคุณอยู่นี่คุณก็ต้องรู้สิว่าถ้าแบบนี้แบบนี้เป็นยังไงคุณต้อง เข้าใจสิ อันนี้มึงหยาบมึงมึนอยู่นี่อยู่นี่ ไปเมื่อเด็กว่าขวางหูขวางตากูนี่ขวางมาหลายมือแล้ว ขวางหูขวางตากูมาหลายมือแล้ว กลัวคนผู้หนึ่งกันละปะพูดถึงมากก็ได้คนผู้หนึ่งก็คือคนผู้หนึ่งก็คือมีจิตมีใจมีอารมณ์โมโหโกรธรักโลภโกรธหลง เหมือนพระเจ้าพระสิมา เก็บทุกอย่างได้เบิด ไม่ใช่ทุกอย่างที่เก็บได้หมดทุกอย่างแต่วันนี้มันระเบิดแล้วก็คือเอาตามสภาพที่ตัวเองพูดไปวันนี้พูดออกไปรับได้หมดทุกอย่างรับตัวเองหมด รับตัวเองหมด